รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับ แล้วก็เป็นเครื่องอัดเสียงนะครับ ยี่ห้อ AIWA นะครับ ตัวนี้โมเดล TP ห้าสามศูนย์ นะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ มีลำโพงในตัว มีช่องไมค์ในตัว แล้วก็มีสายคล้องแขนนะครับ สถานะแบตไฟสถานะแบตติดครบนะครับ ด้านข้างจะมี volume แล้วก็ช่องไมค์แล้วก็ช่องอหูฟัง ปรับช้าเร็วเพลงได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี รูไฟ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นระบบอัดนะ เดี๋ยวผมอัดลองอัดดูนะครับ อัดจากช่องไมค์ลงเทปนะ ทดสอบอัด ที พี ห้าสามศูนย์ AIWA ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เลขเคาน์เตอร์ไม่เดินแล้วนะครับ
ทดสอบอัด ที พี ห้าสามศูนย์ AIWA ทดสอบหนึ่งสองสาม
แล้วก็สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ บอกสถานะแบตนะครับ สถานะแบตว่าเต็มหรือว่าแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปก็ซ้ายกับขวาเต็มระบบนะนะครับ เสียงดีนะครับ ลำโพงในตัวนะครับ มีสายคล้องแขนนะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับช้าเร็วนะครับ อันนี้ปรับช้าจะหมุนมาด้านซ้าย ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยจะมาตรฐาน ขวาคือปรับเร็ว สะดวกนะฮะ สะดวกสำหรับคนที่จะปรับปรับจูนเพลงนะฮะ วอลลุ่มขึ้นได้สุดลงสุดได้ปกตินะครับ ตรงนี้มีปุ่มพอสนะครับ นี่ครับ ปุ่มหยุดชั่วคราวนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับเสียงนะครับ แอล เอส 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 ใส่หูฟังจะได้รู้ว่ามันปรับ เพิ่มเบสนะฮะ เทปจะมีรอยบ้างทำกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองนะครับ งดดราม่านะครับ นะครับ ทดสอบระบบกรองนะฮะ คนที่บอกว่าเล่นเปิดฝาได้ไหมเล่นได้นะนะครับ ใส่ม้วนเข้าไปอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเทสระบบกรอให้ นี่ฮะกอซ้าย กอขวา นะครับ สำหรับคนที่จะเล่นแบบเปิดฝา นะครับ ก็คือม้วนใส่ตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ